จงอย่ายอมให้ใคร มาตัดสิน ทางเลือก ในชีวิตเรา จงอย่ายอมให้ใคร ควบคุม ครอบงำ ชีวิตของเราค่ะ เราสามารถ รักและดูแลตนเองได้ ไม่ต้องให้สุขทุกข์ขึ้นกับใคร ไม่ใช่อะไรก็ยอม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 อย่างเดียว เราจะสามารถเป็นอิสระได้อย่างแท้จริง แต่ถ้าเมื่อไหร่เรายอม ก้มหน้าก้มตา เจ็บปวด ฝืนทน รู้ว่ามัน toxic รู้ว่ามันไม่ดี รู้ว่ามันกัดกินพลังงาน มันก็เป็นการยากมากๆ จะได้เจอหนทางที่เราจะมีอิสระได้อย่างแท้จริง แต่ในระหว่างค่ะ ที่เรายังต้องอยู่ตรงนั้น แต่เรามีการเตรียมการ ไว้วางใจ หาหนทาง หนักแน่น เชื่อมั่น ให้กำลังใจตนเองเสมอ และเราเป็นคนดี ที่เป็นกองกำลัง หนุนให้กับตัวเราเอง ก็ลุยเลยค่ะ เมื่อเราไปทิศทาง ตามโฟลว์ ออกไปเฉิดฉาย ในที่ที่ เราสามารถส่องสว่างได้ เป็นตัวเองได้อย่างแท้จริง ไม่ได้เป็นตัวเองในแบบที่ให้ใครยอมรับ ให้ใครชื่นชม เอาใจคนอื่น แต่เป็นตัวเราได้อย่างอิสระ นั่นแหละค่ะ ในเวลาแต่ละวันของเรา มันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้น แต่ทรงพลัง เปี่ยมสุข อย่ายอมนะคะ ศูนย์บัญชาการชีวิตของเรา จิตใจความรู้สึก ต้องอยู่ที่ ตัวเราค่ะ